ครับเตรียมตัวออกงานครับ ตอนนี้ก็อยู่บ้านนะครับ เตรียมตัวออกงาน ออกการ ไป ไป go home ยี่ เต็มยังผม เดี๋ยว เอา รองดำเก็บไว้ก่อน อึ๊บว้า หนัก ไปก่อนครับ หาที่จอดรถกระบะก่อน เมื่อวานผมไป เปลี่ยนแบตเตอรี่มาครับลูกใหม่ แปดร้อยกว่าบาทครับ <laughs> โอ้แปดร้อย มือสองครับเทิร์นเอาครับ <coughs> จัดแจงรถก่อนครับวันนี้จะเช็ครถเต็มระบบ อยู่บ้านครับวันนี้ไม่ได้ไปไหนนะจะ เช็ครถเช็คอะไรครับ เช็คไว้ เผื่อมีงาน ก็ออกได้เลยครับไม่ต้อง รอครับ โอ้ นมมะนาว จอดอยู่นี่นี่เอง <coughs> จอดซอกนี้ครับ ที่เอารถกระบะ <coughs> ออกเมื่อกี้นะครับ จอดให้เป็นที่เป็นทาง จอดเสร็จเรียบร้อย ต้องเอาเหล็กมาค้ำคืนนะ ทำไมรถดำเขาถึงให้ ยกดำเวลาจอดครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ <coughs> ค้ำไว้เรียบร้อย อุ้ย โอ้โล่งเลย ที่ซ่อมรถครับตรงนี้ ต้องเอาออก โอ้เบ็ดพินุนี่เอามาจากโรงงาน ยังไม่ได้เอาไปให้แกครับยังไม่ได้ใช้เลย ยังไม่ได้ประเดิมเลยยังไม่ได้ปลาเดี๋ยวไปประเดิม ปลาตาทีนี้ กี่โมงแล้วเหรอ กี่โมงแล้ว แปดโมง ได้อะไร
เออลืมเอาปลาทู
มาก็ทอดยังไงมีอะไรทอด ของ วันนี้ว่างๆพาเราน้อยทำเตียงดีกว่า เนาะ เมียนไม่อัดหรอวะ เธอเตียงนะมุย
นี่เอาไอ้นั่นเลย ยืดออกไปตรงนั้น
เตียงนั่นนะ เริ่มตุเตร ตุเธอกับขาว ไปไปเอา
มาไม่ขึ้น
ขึ้นไป ติดรถอีก เดินมาตรงนี้ที่ไรเสียวตลอดเลย เข็ดแล้ว <coughs> โอ้ เจอแบตเตอรี่อีกแล้ว ลงไว้บนยาง โอ้แบตใหม่ตัวนี้ใช่ไหม ของคันไหนอีก ผมจะเอาเตียงไปใช้แล้ว ผมเก็บไว้ให้ตรงนี้เด้อ ปลวกคงไม่กินหรอกเนาะ ไว้งี้ อันนี้เอาสายไฟเอามาจากโรงงาน เขาโทรมาอยู่ <laughs> สายไฟอยู่ไหน ว้ย เอามาใส่หมดแล้ว แค่นี้หนักนะครับเพราะตีสองชั้น เหล็กก็หนา เนี่ยเขาไม่เอาลงนะนะ ของสำคัญ เนี่ย <laughs> แรก เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวก็ยกเครื่องครัวไว้บนนี้ ตรงนั้นก็ที่กินข้าว นี่ทำกับข้าว เมียนะ ไปตักข้าวเลย
ปานอยู่น้ำจิ้มเลย
อะไร อ๋อทำไมไม่เอามา กินยังไงเนี่ย กินสุกี้นะ <laughs> ไม่เอามาจะกินยังไง ใส่ อันนั้นวะ